เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปรับสเกลภาพเคลื่อนไหวและปลดล็อก DPI ในรูปแบบต่างๆนะครับ มันทำได้หลายวิธีดังนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่โทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ ไปที่ตั้งค่า ปึ๊บ เลื่อนลงมา หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลื่อนลงมา หาหมายเลขบิวครับ กดไปที่หมายเลขบิวประมาณ 7-8 ครั้ง จนมันขึ้นว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว แล้วกดย้อนกลับ กดย้อนกลับปุ๊บไปที่ระบบครับ เลื่อนลงมาหาตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB กดตกลง บางเครื่องก็ต้องติ๊ก3ปุ่มเลยนะครับ พวกมี่พวกอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นOnePlusปุ่มเดียวก็ได้ เสียบสายครับ อ่ะ นี้ผมเสียบสายต่อกับคอมแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่คอมครับ ให้ไปโหลดโปรแกรม adb Minimal มานะครับ หรือว่าจะใช้เป็น CMD ก็ได้ CMD ในเครื่อง เนี่ยครับ CMD แต่ว่าผมใช้เป็นโปรแกรม adb Minimal ดีกว่า ปึ๊บ อันนี้เราจะเริ่มจากการปรับสเกลแบบฝังเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ให้คัดลอกคำสั่งที่ผมให้ไปใต้คลิปได้เลย เป็นคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็เอามาวาง Ctrl V ไปเลย ปุ๊บ มันจะขึ้นให้อนุญาตที่โทรศัพท์ ให้เรากดอนุญาตไปนะครับ แล้วก็เข้ามาดูว่าสเกลติดหรือยังตอนนี้ แบบนี้คือยังไม่ติดนะครับ ให้เราไปทำคำสั่งซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็คือ Ctrl V ไปอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ผมยังไม่ได้กด Enter เมื่อกี้ อ่ะ Ctrl V ไปอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือได้แล้วนะครับ ให้เรากด Enter ไปเลย ถ้ามันขึ้นแบบว่าไปบรรทัดเว้นบรรทัดอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่จะยังไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นบรรทัดติดกันอย่างเงี้ย ผมสังเกตว่ามันจะได้ อ่ะ ติด เห็นไหม สเกลจะติดแล้วตอนนี้ มีอีกวิธีหนึ่ง คือการปรับผ่านแอป System UI Tuner แต่ทีนี้เข้ามาปุ๊บ แอปมันจะไปได้แค่นี้ มันจะไปต่อหน้าอื่นไม่ได้ เนี่ยอ่ะมันไปได้แค่นี้มันไปต่อหน้าอื่นไม่ได้ ให้เรามาปลดล็อกแอปครับ โดยใช้คำสั่งที่ผมให้ไป คืนนี้นะครับคำสั่งตัวนี้ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ คำสั่งตัวนี้ให้เรา Copy ไปเลย เป็นคำสั่งปลดล็อกแอป นะครับ Ctrl C ไป แล้วก็ ไป Ctrl V กด ได้แล้วนะครับทีนี้ เราจะเข้ามาปรับในนี้ก็ได้ อยู่ไหนนะ ผมหาให้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับหาไม่เจอNetwork Miss Scale เอาไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ นี่ไง Set Custom Animal Scale เมื่อกี้เข้ามาแล้วมองไม่เห็น แล้วก็เข้ามาปรับได้เลย แล้วก็กดตกลงไป แค่นี้แหละครับ ต่อมา จะเป็นการปรับ DPI ผ่านแอป แอปนี้นะครับ Resolution เดี๋ยวหาโหลดได้ตาม Play Store เลยแอปนี้ เราก็ไป Copy ลิงก์ที่ผมให้มา Copy ไว้ก่อน อ่ะคือตอนนี้เราเข้าไปที่แอปนะ เราจะไปหน้าต่อไปไม่ได้อะมันจะติดหน้านี้มันจะไปหน้าต่อไปไม่ได้ เราก็ต้องไปวางคำสั่งก่อนปุ๊บ พอวางคำสั่งเรากด enter ไป เห็นไหมมันจะปลดล็อกแล้วมันจะมาหน้าต่อไปได้แล้วอันนี้เราต้องทำการรีเครื่องก่อนนะครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เรายังไม่สามารถใช้ได้ วิธีก็คือเราใส่ตัวเลขไปก่อนทีนึงปุ๊บกด apply มันจะยังไปไม่ได้มันจะยังไม่ขยายให้เรา ตอนนี้คือเราต้องไปรีเครื่องแล้วก็ใส่ตัวเลขอีกรอบหนึ่งมันถึงจะได้อ่ะผมข้ามขั้นตอนมานะอันนั้นไปหาทำเอาเองนะ กับอีกวิธีหนึ่งปรับแบบฝังเครื่องไปเลย ก็คือตัวนี้ คำสั่งนี้จะใช้สำหรับปรับแบบฝังเครื่องไปเลย เมื่อผมกด enter มันก็จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับมันจะใหญ่ขึ้นทันทีเลยเมื่อผมกด enter แล้วก็คำสั่ง reset ก็เปลี่ยนจาก 750 เป็น reset reset อ้าวลืมเปลี่ยนภาษา reset แค่นี้ครับ มันก็จะกลับมาค่าเดิมละ อ่ะ กลับมาตัวเล็กละ อ่ะ 750 อ่ะ คำสั่ง reset แค่นี้แหละครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมีคลิปดีๆ เราจะทำเสนอต่อไป สวัสดีครับ